สวัสดีครับ บางท่านส่งเครื่องมือไปสอบเทียบแล้ว และได้รับใบเซอร์กลับมา บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าใบเซอร์ตัวนี้ได้การรับรอง ISO/IEC 17025 หรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าดูใบเซอร์ได้อย่างไร ว่าใบเซอร์ตัวนี้ได้การรับรอง 17025 ไหม เมื่อคุณได้รับใบเซอร์สอบเทียบจากหน่วยงานสอบเทียบแล้ว ถ้าคุณเห็นโลโก้เหล่านี้ แสดงว่าเครื่องมือที่คุณส่งไปสอบเทียบ ได้การรับรอง ISO/IEC 17025 จากหน่วยงานนั้นๆนะครับ ถ้าคุณเห็นโลโก้ตามที่วงไว้ แสดงว่าหน่วยงานสอบเทียบนั้น ได้การรับรองจาก AB เมืองไทยนั่นก็คือสมอ.นะครับ โลโก้ตัวต่อไปตามที่วงนะครับก็คือโลโก้จาก ANAB เป็น AB จากประเทศออสเตรเลียนะครับ แสดงว่าเขาก็ได้การรับรอง ISO IEC 17025 เหมือนกันนะครับ ต่อไปโลโก้จาก ANAB เป็น AB จากสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นโลโก้ ISO IEC 17025 เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือโลโก้จาก A2LA เป็น AB จากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเป็นโลโก้จาก AB ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ที่ได้การรับรอง ISO IEC 17025 เหมือนกันนะครับ และตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นโลโก้ที่เทียบเท่า ISO/IEC 17025 เหมือนกันนะครับ ซึ่งโลโก้นี้จะเป็นของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับ ซึ่งสามารถใช้เทียบเท่า 17025 นะครับ เมื่อไหร่ถ้าคุณเห็นโลโก้เหล่านี้แปะติดอยู่ที่บนใบเซอร์สอบเทียบ แสดงว่าหน่วยงานนั้นได้การรับรอง ISO/IEC 17025 นะครับ และยังมีโลโก้อื่นๆอีกหลายๆประเทศนะครับ ที่ผมยังไม่กล่าวถึง ฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของผมด้วยนะครับ